สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่นาจะพาพี่ๆน้องนะคะ มาทำความรู้จักกับสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งมีชื่อว่าหญ้าไผ่น้ำนะ จัดเป็นหญ้าชนิดหนึ่งเนาะ สมุนไพรชนิดนี้นะจากประวัติเนี่ยเขาบอกว่านำเข้าจากประเทศจีนนะคะ เป็นสมุนไพรที่ กินแก้ร้อนในนะ แล้วก็ยังสามารถลดการอักเสบของทางเดินปัสสาวะนะคะ แก้พิษงูกัด บำบัดอาการต่อมลูกหมากโตนะคะ ผู้ที่เริ่มมีอาการของโรคไตนะคะ จะรักษาได้ผลดีทีเดียวนะคะ เขาว่าแบบนั้นเนาะ แต่สำหรับตัวพี่นาเองเนาะที่เจอกับตัวเองแล้วก็นำมาปลูกเนี่ย ก็คือพี่นาน่ะเป็นความดันนะ เป็นความดันสูงแต่ไม่มากนะ เล็กน้อยเนาะ จะสูงเฉพาะเวลาที่พี่นา เจออากาศร้อนมากๆนะคะ แล้วก็กินกาแฟเข้าไปมากๆเลย พี่นาจะปวดหัวจนทนไม่ไหวเลยนะคะ พี่นาก็นำหญ้าไผ่น้ำชนิดนี้นะคะ ไปต้มน้ำนะ ต้มน้ำแล้วก็กรองเอาแต่น้ำมาดื่มนะ มาจิบเป็นสมุนไพรนะคะ เป็นชาชนิดหนึ่งของพี่นาเนาะ เชื่อไหมนะ พอพี่นากินน้ำ จากหญ้าไผ่น้ำชนิดนี้เข้าไปอ่ะ จากการที่พี่นาปวดหัวมึนๆงงๆเนี่ย สมองโล่งเลยค่ะ เย็นสบาย มันปลอดโปร่งอ่ะ มันเหมือนนำอะไรออกจากหัวเลยค่ะ โปร่งสบายเย็น คืนมันโล่งเลยนะ จากการที่ปวดหัวงงๆอยู่เนาะ พี่นาก็ ไม่รู้ว่าเขารักษาในเรื่องของ ความดันโลหิตสูงหรือเปล่าเนาะ แต่ว่า สรรพคุณที่สำคัญของเขาคือนะคะ เขาจะเป็น ลดอาการอักเสบนะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะทั้งหมดเลยนะ สำหรับหญ้าชนิดนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูวิธีการนะ มาฟังวิธีการต้มนะคะ เขาต้มกันแบบไหนนะคะ แต่พี่นาก็ต้มกินทุกวันอยู่แล้วนะ วิธีการต้มก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็นำหญ้าไผ่น้ำเนาะ เป็นสักประมาณ หนึ่งขีดหรือก็ว่าขีดครึ่งหรือกำมือของเราเนี่ยแหละค่ะ ไปล้างน้ำให้สะอาดนะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ใส่ไปในหม้อต้มนะ หม้อเนี่ยขอเป็นหม้อเคลือบแล้วกันเนาะ ขอเป็นหม้อเคลือบนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะ น้ำสะอาดเนี่ยเติมลงไปนะ แล้วก็ต้มด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ต้มไว้เลยนะ ไฟอ่อนๆ สักประมาณ1ชั่วโมงได้นะ ถ้าเรามีเวลาเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาก็ไม่ต้องถึงก็ได้นะคะ คือต้มกระทั่งให้ หญ้าไผ่น้ำเนี่ยเขาอ่อนตัวจนค่อนข้างที่จะเละเลยเนาะ แล้วก็ กรองนะคะ กรองเอาแต่น้ำ เราจะเห็นน้ำใสๆเนี่ยเป็นสีบานเย็นนะ บานเย็นอ่อนๆนะคะ ดื่มแบบนั้นเลยค่ะทิ้งไว้ให้เย็นให้อุ่นแล้วแต่เรานะแล้วแต่เราจะดื่มแบบไหนนะก็ดื่มได้เลยโดยที่ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะไม่ต้องเติมน้ำตาลไม่ต้องเติมเกลือไม่อะไรไม่เอาเลยนะกินแบบว่าเพียวๆเลยนะ สำหรับใครที่ขี้เกียจต้มทุกวันก็สามารถต้มแล้วก็แช่เย็นไว้ได้เลยเนาะก็ดื่มพี่นาดื่มแบบเหมือนดื่มจิบชาเลยอะวันละ 3-4 แก้วก็ได้นะ วันละ 3-4 แก้วก็ได้แล้วก็ขี้เกียจต้มก็ต้มแล้วก็ทิ้งใส่ตู้เย็นไว้เลยแล้วก็มาเททานอะไรเงี้ยแต่สำหรับตัวพี่นาเองอ่ะพี่นาชอบจิบร้อนๆนะพี่นาจะใส่ไว้ในชาใน หม้อเขาเรียกอะไรนะ ที่ต้มชาเขาจะร้อนตลอดใช่ไหมนั่นแหละพี่นาก็จะเทเหมือนจิบชาประมาณนั้นเลยนะ คนเขาบอกว่าคนที่เป็นโรคไตนะไตอะไรตั้งแต่ระยะเริ่มแรกจนถึงระยะรุนแรงเลยนะเขาบอกว่าให้ต้มชาไผ่น้ำเนี่ยกินไปเรื่อยๆนะกินไปเรื่อยๆเลยวันละ 3-4 แก้วกินไปเรื่อยๆตั้งประมาณ3 เดือนนะแล้วก็ลองไปเจาะเลือดนะไปเจาะเลือดไปตรวจหาค่าดูนะว่าไตของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างลดลงไหมอะไรไหมนะ เขาหายกันมาแล้วนะจริงๆด้วยนะจากการที่คนที่เขาเป็นจริงๆเนี่ยเขาหายมาแล้วเนาะพี่นาก็ได้ยินได้ฟังเข้ามาก็เลยเอามาปลูกบ้างเนาะ ข้อควรระวังนะห้ามกิน หญ้าไผ่น้ำเนี่ยร่วมกับยาหมอนะถ้าจะกินยาหมอก็กินไปค่ะ กินไปเลยนะไม่ต้องมากินหญ้าไผ่น้ำแต่ถ้าเกิดว่าจะหันมากินหญ้าไผ่น้ำเนี่ย กินน้ำต้มหญ้าไผ่น้ำเนี่ยก็กินหญ้าไผ่น้ำอย่างเดียวนะอย่าเอาไปรวมกันเดี๋ยวมันจะปนเปไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ เดี๋ยวมันจะไปล้างยาออกซะหมดนะหญ้าไผ่น้ำเนี่ยเพราะว่าเขามีฤทธิ์ล้างอ่ะล้างสิ่งไม่ดีอ่ะประมาณนั้น แล้วเวลากินขั้นแรกอย่าตกใจนะ เขาบอกกินเข้าไปเนี่ยตัวพี่นาเองนี่แหละ ปัสสาวะนะ ครั้งแรกที่กินอ่ะปัสสาวะเราเนี่ยจะสีจะขุ่นมากๆเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมอ่ะเพราะว่ามันขับสิ่งสกปรกออกมาจากไตของเรากินไปเรื่อยๆเรื่อยๆกินทุกวันนะ แล้วปัสสาวะของเราก็จะใสขึ้นนะคะใสขึ้นนะและจากการที่กลิ่นฉุนๆนะกลิ่นก็จะแบบไม่ฉุนค่ะกลิ่นจะไม่ฉุนมันจะเหมือนแบบ จะว่าเป็นน้ำเลยก็เวอร์นะมันจะแบบว่าอ่อนตัวลงอ่ะไม่ว่าจะเป็นสีหรือจะเป็นกลิ่นเนาะ สำหรับคนที่เป็นโรคไตนะ กินแล้วน้ำจะเกินไปนะดูว่ากินไปแล้วมีการขับหรือปัสสาวะหรือเปล่า ให้เท่ากับ คือยังไงอะเปรียบเทียบว่าเรากินน้ำหญ้าไผ่น้ำเนี่ยเข้าไปกี่ลิตรแล้วเราต้องขับออกมาให้หมดนะดูตัวเองด้วยว่า ขับออกมาหรือเปล่านะขับออกมาเท่าที่เรากินเข้าไปหรือเปล่านะสำหรับใครที่เป็นโรคไตนะต้องสังเกตตรงนี้ไว้ด้วยนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ถ้าเกิดว่ากินเข้าไปแล้วไม่สามารถที่จะขับออกมาได้เนี่ยไม่ใช่แหละ คุณกินไม่ถูกแล้วแบบนั้นเนาะจ้ะ ขอต้องดื่ม การเป็นเดือนๆนะไม่ใช่ว่ากินปุ๊บหายปั๊บนะกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะกินไปหลายๆเดือนเลยกินไปเรื่อยๆใจเย็นนะเพราะยังไงเราก็เป็นโรคไตอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นเนาะก็อย่าใจร้อนดีกว่าเราไม่รักษาอะไรเลยเนาะก็กินเนี่ยกินเหมือนกินชาค่ะกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ต้องสังเกตตัวเองว่าปัสสาวะออกมาหมดเท่าที่กินเข้าไปหรือเปล่าด้วยนะ จ้ะแต่สำหรับพี่นาเองพี่นาไม่ได้เป็นโรคไตเนาะแต่พี่นามานำเสนอเนี่ยก็ เพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เป็นโรคไตอยู่บ้างเนาะเพราะว่า หญ้าไผ่น้ำมันมีฤทธิ์ ช้าล้างนะช้าล้างแต่ของพี่นาที่พี่นาชอบกินก็อย่างที่บอกไปอ่ะจากอาการที่ปวดหัวรุนแรงเลยนะพี่นาเป็นความดันสูงแต่สูงไม่มากนะคะสูงไม่มากไม่ต้องถึงขนาดต้องมานั่งกินยาเนาะ สูงเพราะว่าเกิดจากอากาศร้อนหรือว่า กินกาแฟเข้าไปหนักอะไรประมาณนี้เนาะ จ้ะ ก็คลิปนี้ก็ คงจะเป็นประโยชน์นะสำหรับพี่ๆน้องๆเนาะที่เป็นโรคไตนะแล้วก็ใครไม่ได้เป็นโรคไตก็สามารถที่จะดื่มได้นะจิบเป็นชาก็ได้นะคะจ้ะเขาชาล้างสิ่งสกปรกออกจากร่างกายเนาะเขาบอกว่าหญ้าไผ่น้ำเนี่ย มันจะ มีฤทธิ์ช่วยให้ อะไรที่อักเสบในร่างกายเราเนี่ย คือมันหาย เราก็ไม่รู้ในร่างกายของเราเนี่ยมันมีอะไรอักเสบขึ้นมาบ้างเนาะเราก็ไม่รู้เรากินเนี่ยก็ช่วยได้แล้วก็ทำให้นอนหลับสบายด้วยนะตื่นเช้ามาเนี่ยอารมณ์สดชื่นแจ่มใสในสำหรับตัวพี่นาเองเนี่ย จริงๆเหมือนก็ ประมาณว่าเหมือนก็กินอะไรนะกินน้ำบำรุงกำลังเข้าไปเลยประมาณนั้นเลยมันสดชื่นจริงๆจ้ะ จ้าพี่นาก็มาทำคลิปเนาะค่อนข้างที่จะยาวหน่อยเนาะพูดไป ถ่ายให้ดูไปนะจ้าและพบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะถ้าใครชอบคลิปสมุนไพรของพี่นาก็ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่นาบ้านสวนฟาร์มด้วยเนาะจะบอกว่าพี่นาเนี่ย รู้หลายอย่างทำหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสัตว์เลี้ยงพี่นาก็ชอบนะคะเรื่องปลูกต้นไม้พี่นาก็ชอบแต่ในเรื่องสมุนไพรนี่พี่นาก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันเนาะพี่นาก็ปลูกไว้หลายชนิดเหมือนกันเพราะเป็นคนที่ชอบศึกษาเนาะเกี่ยวกับสมุนไพรเนาะจ้าสวัสดีจ้า